E T ชาวดาวอังคารเรามาทำความรู้จักชาวดาวอังคารกันชาวดาวอังคารคือ E T โดยโบเกียรติศักดิ์มาวันนุ้ยทอทาพรพิมพ์สอนนิโคลาเทสลา E T มาชาวดาวอังคารดาวมาสชื่อเรื่อง E T ชาวดาวอังคารบนดาวอังคารมีมนุษย์ต่างดาว E T E T คือชาวดาวอังคารบนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตมีทุกอย่างที่อาศัยอยู่ได้มีออกซิเจนชาวดาวอังคารคือ E T ไฮเทคเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าโลกหลายเท่า E T ชาวดาวอังคารใจดีพูดภาษาอีสานภาษาอีสานคือภาษาดาวอังคารและทุกภาษาบนโลกก็มาจากดาวอังคารชาวดาวอังคารหน้าตาเหมือนคนอีสานจริงๆแล้วก็คือคนอีสาน E T ใจดีมีเมตตาเมืองบนดาวอังคารไฮเทคคล้ายๆแคลิฟอร์เนียนิวยอร์กชาวดาวอังคารบนดาวอังคารมีทุกอย่างชาวดาวอังคารก็คือ E T ดาวอังคารดาวมาสรุปดาวมาสดาวอังคารเทคโนโลยีไฮเทค E T ก็คือชาวดาวอังคาร E T มา